เอาไปได้มาแตาใส่อีกฮะนี่
โอ้ยยางเห็นขาลาบแปงแซง
เพิ่แป๊บเดียวนะ
อืม
ตาย
มันจะพ่อว่าไงมันแล่นหนีมาเป็นสายเห็ด
<laughs> มึงเด้อ โอ
มันมีขามันมีขาเดียวมันมีสองขาคนเนาะได้ปะ
้
ผมจะจอดจับคนครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ โอ้จะปากจะปากพี่น้อง สวัสดีครับผมจะแปลกป้ารอครับ เจอเต็มเต็มเลยบาท แม่มนี่ เอ้ยมันจะดูถูกด้วยคนเนี่ย สาเหตุหนีว่าเป็นเนาะ อืม ว้าย นี่ล่ะเขาว่า ว่าไปไกลไปโลด ว่าไปดอกว่า ตัดต่อดอก เป็นยังไงบอกแล้ว สาเหตุซื้อไปอยู่ใส่ไหนได้ดู แม่งนี่ ไอ้พ่อ มันต้องอยู่นี่ละ อุเพีย บานแม่งเหยียบเหยียบวะ มามาเป็นอะไรดู แม่งบอกเร็ว บานบาน ดึงมาแม่ดูสองดอกเนี่ย บอกแล้วบอกแล้ว เฮ้ยกระจายเห็ด แม่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยรถ เก็บเห็ดบ่เนี่ย จักมีบ่มีกับพากันเคลียร์กันไงอยู่นี่ละ โอ้คนมาหลายทีนี่ไหม มันรถผู้ใดเนี้ยล่ะเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งดงเห็ดครับ มันผู้ใดก้นหน่อยยังน้อยเนาะ มันเคลียร์ไปผู้นี้เคลียร์มา เป็นยังไงทางคุณ ไอ้พี่น้องเอ้ยมันแม่นผมสิลงป้าเจ็บบัดนี้ ตายตายตายบัดนี้บ้านทางไหนพวกกูเอ้ยบัดนี้ ไป กายเพิ่นขึ้นไปอยู่นั่นนะ ป้าผงเต้ คนอายุหันนี่แหละพวกยาย พี่น้องเอ้ยลงป้าเราเด้อบาดนี่ หาน้ำเขาก็บ่เปลี่ยนดอกจักมันอยู่เมืองใด แม่นบ่ โอ้ มารอเบิ่งพี่น้องเก็บเห็ด ย่างจน ปวดเงาขาพี่น้องเลย มีจักดอก อืม คันไม่เห็ดหมูกูกอยู่คือสิบ่ได้หมูดอก มันสิย่างบ่ตัดมือเดียวจักดอกนึงนี่ บางเครื่องมือนี่ อยากทดสอบเบิ่งกันแล้วอยากรู้เรื่องกันแล้ววะ ไปมึงดูหันเก่ง ไม่เห็นมึงจากดอกมึงดู อืม จักมันหาไปเลยไป บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยสดชื่นอยู่ในป่าในดง ต้นไม้นี่หลาย นี่แหละเพิ่นยังไม่อยากให้ตัดป่า มีแห้งดีปะคักเลยนี่ โอ้ นี่ละ ได้กันละนั่นเห็นบ่
โอ้มันยางกับมันได้สละ
โอ้ย ปวดขากับพ้องกันพี่น้องเอ้ยบัด ได้บ่ ผมจะจอดจับคนครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ โอ้ได้อยู่ตัวนี้ไหม ไม่ยินได้บ่ ได้หลายบ่ โอ้ เอา ต้มเนื้อก็เป็นแบบนี้ หมกเอื้องพี่น้องเอ้ยก็เห็นปะเนี่ยใหม่หมัว ต้มเอื้องใหม่หมัว บอกแล้วบอกแล้ว
เมียบ่อยู่
เมียบาอยู่บอกแล้ว
เมียถิ่ม
เมียตีมพี่น้องเอ้ยต้มเอื้องกับใหม่ เป็นหมกไปได้ได้เนี่ย
จังไดจังหมกเรื่องจาก
หมกเอื้องครับพี่น้อง
จากต้มเรื่องกลายเป็นหมกหมอเลยเนี่ย
หมกหมอเอื้องเคยกินมั้ย เนี่ย โอ้ยไปมันสดน้ำใช่ไหม
ยังไงเนาะเมียบ่อยู่เด้
อืม
ต้มไปต้มมาก็ลืมเบิ่งหม้อ
มาจากเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ได้มากินต้มอึ่ง ไม่หมกหมออึ่ง ก็เห็นมั้ <laughs> ไม่อยากบอกว่า
โอ้ ไอ้มาสดน้ำร้อนเนี่ยไปดิ
อืม
กลายเป็นหมกหม้อไปเลยบัดนี้
อืมกันเฉียดหรือใครอยู่ ก็จริงครับเขาบัด
เนาะตัวที่ ตัวกินได้ก็มี
ประกาศเด้อหาเมียเด้อไม่ได้มากเลย
ตัวกินไม่ได้ก็จะกิน
อืม
มันขม
ขมนะ หมอใหม่ครับ
เบิ่งดูเบิ่งจะฉากดิ
โอ้ยหมอกระทิมได้เลยพูดไปแต่ขัวพี่จังเดียวหมอ
หน่อดำขึ้นแล้ว
เริ่มเถอะ
เมียบ่อยู่ยังว่าเหมือนต้มไว้ก็ไปเฮ็ดแนวอื่นจังซี่นะ
เออ <laughs> อันนี้อยู่กินแซ่บกว่านี้มั้ง บอกเราจะด่าเขา
บอกว่าอยากเป็นตัวของตัวเองหลายเนาะ
อืม
ปล่อยอยู่ผู้เดียวเรื่องนี้
อืม
ตาย
วางเดียวพี่น้องไอ้
ไปอยู่นี่ประเดี๋ยวบอง
ให้อยู่ประแดกบองนี่อยู่สมต้น
แล้วก็บองไม่ให้อ่ะนะ
อืม เรื่องนี้ดิ
อืม
<laughs> อืมแซ่บเลยล่ะ
ครับ
หมกอึ้งเลย
<laughs> มกหมอ
หมกหมออึ้ง
เอาไปได้มาแตาใส่อีกอันนี่
โอ้ยยางเห็นขาลาบแปงแซง
เพิ่แป๊บเดียวน่ะ
อืม
ตาย
มันจะบอกว่างานมันแล่นหนีมันเป็นสาเหตุ
<laughs> มึงเด้อ โอ
มัน้มีขามันมีขาเดียวมันมีสองขาคนเนาะ
ย มีแต่เห็นหลงอกอ้อยต่อยเลย ไปเอาดอนได้ก่อนนี่
อันนีลาดอนใกล้ๆเขาเห็นละ
อันอีกกระตาหนึงอันเอาเสียงไว้ใส่ก่อน
อยู่อยู่ศาลาพุ่นน่ะ
แม่นกระตานี่ว่าเด้อเนี่ย
เออนี่สิอันอันนี้สิฝาก้ไปพี่น้องพ่อไปเพิ่นกิน
โอ อันนี้ไปเอาอยู่ดอนไหนนี่นี่ไหม
อันดอนพญจัวนี่
ตาย โอ้ยกันดิบหากินพ่อสำนีเนาะอ้าว
โอ้ปวดขาบ่ครับเนี่ยปวดขาเลย
ไปจ่อๆนึงก็ได้
ลองเบิ่งกันแล้ววันนี้แปลกว่ารอบรอแล้วเลยเด้อ แม่นซื้อได้พี่น้องแม่นซื้อได้นี่
ไทบ้านไทเมืองก็จอนก็ไปคักไปแน่อยู่คือบ่ได้บ่หยังเนี่ย
เขาไปบ่ถือหมอง บ่ถือหมองนี่บ่มีปัญหาดอก
มึงดูตายตายตาย
มึงรู้ผล เห็นบ่
เฮ็ดจั่งใดเอาก่อนเนี่ย
เนี่ย
พกเงินไปนั่งถ่ายอยู่ป่าเห็ดเลยว่าเถอะ
บ่ายบ้าดิ
<laughs>
มึงก็ชุดนี้อาบน้ำมันก็แล้วเนาะ
เตี้ย
มึงได้นี่มาพร้อมเนาะ
เนี่ย ไปไปหาเห็ดคือพกเงินไปหลายแต่มื้อเช้าว่าซั่น
โอ้ย บ่แม่นนะ
ปาดพกเงินไปบักหลายไปหาเห็ดนะ
มันแต่นั่นมันแกงใส่กันนั่นแหละ
อันนั้นแต่บ่ได้แจงตัว <laughs> นี่เป็นไงไม่ใช่บ้าน
เรียกใส่เพิ่นเลยยกใส่เก็บใส่กระต่ายเพิ่น
อันนี้สิไปให้มีหนุ่ยกับมีรับ
เอาเอาตาสร้างไปนำมันนี่แม่ไปเก็บเห็ดแม่
แต่สร้างบ่มีอย่าบอกไปตัวว่านั้นคนที่หัวล้อ
ไป <laughs> อันไม่ไง อัน <laughs> โอ้ตาย มาใส่อีกไม่ไงโอ้ยตายห่างเลย
วางกันสิติ
อืม โอเคเนาะ
ตำนี้ตัวพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดเก็บเฮา
รู้เรื่อง
เออรู้เรื่องตัว
เป็นอย่างนั้น
ได้ครับผมฝากแรงติดตามนะครับ
อืม
เอามาติดตามมาได้